ทำจนบ้านเมืองระส่ำระสายไปทั่ว พวกไร้ปัญญาหน้าซื่อใจคดจึงพากันเป็นใหญ่เสวยสุข พวกเหี้ยมโหดเหล่านี้พากันเป็นใหญ่พวกสุนัขรับใช้ก็ได้ดิบได้ดี ทำให้บ้านเมืองเสื่อมทรุดอย่างหนักทวยราษฎร์ เดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้า เมื่อได้มาเป็นขุนนางก็ควรช่วยเหลือบ้านเมืองสร้างความรุ่งเรือง แต่นี่กลับไปช่วยโจรแย่งชิงอำนาจ โทษนี้หนักนัก กรรมต้องตามสนองเจ้ามันคนไทยโจรปล้นชาติ อยู่จนแก่ปูนนี้แล้ว ยังไม่มีความชอบสักอย่างรู้แต่เล่นลิ้นลมปากช่วยโจรปล้นชาติ สุนัขขี้เรื้อนอย่างเจ้า
เจ้า
ยังกล้ามาเห่าหอนต่อหน้าข้าอีกเชียวนะ
เจ้า
ข้าเกิดมาไม่เคยพบเห็น
เจ้า
คนไร้ยางอายสิ้นดีเช่นเจ้า